สวัสดีค่ะทุกท่านคะตอนนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนครราชสีมาค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะมีโครงการจัดตั้งแปลงปลูกกัญชงและกัญชาต้นแบบเพื่อการเรียนรู้ค่ะ โดยจะมีการจัดสร้างโรงเรือนนะคะ เพื่อปลูกกัญชงและกัญชาค่ะ รวมไปถึงมีการรวบรวมองค์ความรู้ในการปลูกกัญชงและกัญชา ตั้งแต่การปลูกนะคะ ไปจนถึงการใช้ประโยชน์ทางการแพทย์และในเชิงอุตสาหกรรม โดยมีนักวิชาการและนักวิจัยของมหาวิทยาลัยเป็นแกนหลักสำคัญในการดำเนินการค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพูดคุยกันกับท่านรองศาสตราจารย์ ดร.โฆสิต ศรีภูธร ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานกันค่ะ
ครับผมสวัสดีครับทุกท่านครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานของเรานะครับ ได้พัฒนานะครับเรื่องของแปลงการปลูกกัญชาต้นแบบนะครับ แล้วก็พัฒนามาจนถึงกัญชงด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งเราคิดว่า 2 ชนิดนี้ น่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของประเทศในเร็ววันนี้นะครับ แล้วก็เราได้ทำโมเดลนี้ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข โดยเฉพาะกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกและกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ มาโดยตลอดนะครับ กว่าระยะเวลา 2 ปีกว่า ที่เราได้ก้าวเข้ามานะครับ พัฒนาตัวนี้ผมก็คิดว่าเราสามารถที่จะสร้างนะครับโมเดลขึ้นมาได้ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ ผมขออนุญาตนำเรียนเรื่องของกัญชาก่อนนะครับ เรื่องของกัญชาจริงๆแล้วเนี่ยเราโฟกัสไปที่สายพันธุ์กัญชาที่เรียกว่าซาติว่านะครับหรือว่าหางกระรอกนะครับ ซึ่งเป็นสายพันธุ์พื้นถิ่นนะครับของ ประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ แต่เราอยากจะยกระดับ สายพันธุ์นี้ ให้เป็นนะครับเชิงเศรษฐกิจในระดับประเทศและระดับโลกถัดไป นะครับ หลายๆท่านก็อาจจะได้ยินคำว่าไทยสตริกนะครับไทยสตริกนี้ก็มาจากสายพันธุ์กัญชาก็คือซาติว่าหรือหางกระรอก นะครับของบ้านเรานี่แหละนะครับ ซึ่งจะโด่งดังอยู่แถวนครพนม สกลนครนะครับ แล้วก็มุกดาหาร และตอนนี้เราพัฒนานะครับสายพันธุ์หางกระรอกนี้เป็นสายพันธุ์ที่สามารถขึ้นทะเบียนรับรองพันธุ์นะครับหรือว่าเราทำเรียกว่าทำบัตรประชาชนให้เขา ว่าเขาจะมี DNA แบบไหนเขาจะมีหน้าตาแบบไหนเขามีลักษณะความโดดเด่นแบบไหนและลักษณะที่สำคัญก็คือการใช้ประโยชน์ทางยาเขาเป็นแบบไหน นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เราได้วิจัยแล้วก็พัฒนาสายพันธุ์จนขอขึ้นทะเบียนกับนะครับกระทรวงเกษตรไปเรียบร้อยแล้วนะครับรับรองพันธุ์ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วสิ่งที่เราจะทำอีกถัดไปนี้ก็คือ ขึ้นทะเบียนที่เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือที่เขาเรียกว่า Geographic Index ว่า สายพันธุ์หางกระรอก ภูพานเนี่ย ก่อเกิดที่เทือกเขาภูพานจังหวัดสกลนครนะ ซึ่งเป็นที่ตั้งในหนึ่งวิทยาเขตของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ซึ่งเป็นวิทยาเขตที่เริ่มต้นขออนุญาตปลูกได้เป็นแรกๆของประเทศไทย เราพัฒนามาถึง2ปีนะครับเราสามารถปลูกกัญชาสายพันธุ์นี้ มาถึง4รุ่นด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้น4รุ่นนี้นะครับก็เป็นการพัฒนารุ่นต่อรุ่นนะครับพัฒนาคัดเลือกลูกรุ่นลูกรุ่นหลานที่ดีที่สุดมา จนเป็นนะครับคลังเมล็ดพันธุ์แล้วก็คลังต้นกล้าให้กับประเทศตอนนี้ นะครับเพราะเราขึ้นทะเบียนพันธุ์เสร็จนั่นหมายถึงว่ามาตรฐานเรื่องพันธุ์เรามีแล้ว แล้วเราพัฒนาเรื่องระบบการปลูกนะครับระบบการปลูกตอนนี้เราพัฒนาการปลูกเพื่อยกระดับสายพันธุ์ไทยเนี่ย ให้สามารถที่ทำเป็นสารสกัดและส่งออกได้ในอนาคต ตอนนี้การปลูกที่เราประสบความสำเร็จก็คือการปลูกแบบ Greenhouse นะครับการปลูกแบบ Greenhouse ในระบบที่ใช้ smart farm เข้าไปร่วมนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถได้ผลผลิตสูงสุดนะครับ4 กิโลต่อต้นเลยทีเดียวนะครับ แล้วเราก็พัฒนา รูปแบบการปลูกที่ลดต้นทุนลงมาอีกนะครับที่พี่น้องเกษตรกรเข้าถึงก็คือการปลูกแบบ แปลง outdoor หรือกลางแจ้ง แต่มีการมาตรฐานการควบคุมทุกอย่าง นะครับตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนด เพราะฉะนั้นการปลูกแบบ outdoor หรือกลางแจ้งนี้ ลดต้นทุนอย่างมหาศาลเลย ผมนำเรียนอย่างนี้นะครับแล้วได้ผลผลิต4 กิโลกว่าต่อต้นด้วยซ้ำ นะครับมากกว่าใน greenhouse ด้วยซ้ำเพราะว่าเขาสามารถที่จะรับแสงและมีการเจริญเติบโตให้ปุ๋ยให้น้ำได้อย่างเต็มที่ แล้วมีสารสำคัญนะครับใกล้เคียงกัน แต่ในวงการการยอมรับต้องมองว่าถ้าเราพัฒนาการปลูกแบบ outdoor เนี้ยพี่น้องเกษตรกรสามารถเอาไปปลูกได้ง่ายต้นทุนต่ำ แต่อาจจะเข้าถึง medical grade นะครับที่ส่งออกในการที่จะเอาไปทำยา ได้ในรูปแบบของสารสกัดค่อนข้างที่ยังไม่ยอมรับในระดับ องค์การเภสัชหรือว่า ต่างประเทศ แต่อย่างไรแล้วแต่ผมมองนะครับในการพัฒนาตรงนี้มหาลัยได้พัฒนาวิจัยและผมแยกความสำคัญออก เสมอว่าให้มันเหมาะกับต้นทุนและการใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ เพราะฉะนั้นในการปลูกของเรานะครับ เรากำลังจะพัฒนาอีก step หนึ่งก็คือการปลูกแบบ indoor โดยใช้สายพันธุ์ไทยนี่แหละครับ เอามาอยู่ในห้องแบบปลูกแบบ indoor และเป็นการพัฒนา สายพันธุ์ cross กับสายพันธุ์ต่างประเทศที่มีความเหมาะสม เพราะฉะนั้นเราจะได้ทั้งความเป็นยาและได้เป็นทั้ง medical grade รวมกัน เพราะนี่คือต้นแบบของการปลูกนะครับกัญชาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ซึ่งผมเรียกว่ากัญชามหาวิทยาลัยนะครับเร่งศึกษาวิจัยและพัฒนาจนเป็นต้นแบบ ผมขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ว่า การปลูกแบบ outdoor เนี่ยผมบอกเลยต้นทุนต่ำมาก แล้วการเจริญเติบโตดีมาก เราใช้แบบ bio control เราใช้แบบ ออร์แกนิกเข้ามาปลูกเป็นดินปลูกที่เราปรุงขึ้นมาเองนะครับเป็นสูตรตำรับที่เราปรุงขึ้นมาเองใช้สารออร์แกนิกทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นสามารถที่จะเป็นการปลูกกัญชาแบบออร์แกนิกแต่เป็นแบบ outdoor เพราะฉะนั้นใบ กิ่งก้านลำต้นรากที่ได้จากการปลูกแบบนี้เกษตรกรสามารถ จำหน่ายได้เลย ไม่ผิดกฎหมายเลย เพราะฉะนั้นจะเอาไปพัฒนาเป็นอุตสาหกรรมปรุงอาหารหน้าร้าน จะเอาไปพัฒนาเป็น semi product แล้วเอาไปเป็น รูปแบบของคล้ายๆว่า premix ไปผสมกับ อุตสาหกรรมเนื้อสัตว์ อุตสาหกรรมแป้ง อุตสาหกรรม เครื่องดื่มต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ เพราะนี่คือเศรษฐกิจฐานรากที่เรามองถึงความสำคัญ สายพันธุ์ไทยที่กระตุ้นเศรษฐกิจได้ นะครับ ส่วนที่เราปลูกใน greenhouse นั้นเราก็มุ่งเน้นไปเพื่อเอาไปทำยา ใน 16 ตำรับของกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกนะครับ เพราะในการไปทำยาตอนนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานเรามีโรงพยาบาลแพทย์แผนไทย สกลนครหลวงปู่แฟบสุภัทโท ซึ่งเป็นโรงพยาบาล stand alone ที่แพทย์แผนไทยแห่งแรกของประเทศไทย ตามธรรมนูญสุขภาพแห่งชาติเมื่อปีพุทธศักราช 2548 เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลแห่งนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลต้นแบบที่ผลิต นักศึกษาแพทย์แผนไทย แล้วเอาไปอบรมให้ได้ license นะครับที่สามารถไปสอบได้ license การเปิดคลินิกกัญชาได้ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะรับยากัญชาจาก โรงพยาบาลเราเองจากโรงงาน GMP เราเองเอาไปจำหน่ายในคลินิกได้ แล้วเราก็อบรมการปรุงยาเฉพาะราย เพราะฉะนั้นกัญชาที่ได้จาก greenhouse ของเราก็จะเอาเข้าสู่กระบวนการ GMP ในการแปรรูปแล้วไปผลิตเป็นยา 16 ตำรับ โดยปัจจุบันนี้นะครับใน 16 ตำรับนั้น 5 ตำรับที่ประกอบด้วยใบ ไม่เกี่ยวข้องกับดอกนะครับ ถูกปลดล็อกออกจากยาเสพติดเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นท่านสามารถ ขายจำหน่ายได้เลย รักษาผู้ป่วยได้เลย นะครับ ส่วนเหลืออีก 10 ตำรับนะครับที่มีส่วนผสมของดอก นั่นหมายถึงว่าปลายทางที่เป็นคลินิกจะต้องขออนุญาตถูกต้อง จะต้องขอครอบครองถูกต้องแล้วถึงมารับซื้อจากเราไปได้ แล้วเอาไปปรุงเป็นยา ให้กับคนไข้ของคลินิกท่านได้ นั่นหมายถึงว่าคลินิกภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศสามารถที่จะมา connection เอายากัญชาจากมหาวิทยาลัยนั้นไปส่งต่อกับผู้ป่วยได้ ทั้งประเทศเลยทีเดียวนะครับ แล้วเราก็มองถึงเรื่องของการเปิด wellness นะครับ center ของการรักษาด้วยรูปแบบเส้นทางกัญชาเพื่อสุขภาพและก็ทางการแพทย์ด้วย เพราะมุมมองเนี้ยผมมองเลยนะว่าสายพันธุ์ไทยเนี่ยสามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจของระดับประเทศได้ เพราะฉะนั้นเราก็มองไปอีกว่า พอเราพัฒนามาถึงจุดนี้แล้ว พี่น้องเกษตรกรจะเข้าถึงได้อย่างไร ใน value chain ทั้งหมดเลย ต้นทางเราเลยสร้างขึ้นมาเป็นกันนคร ผมบอกเลยว่ากันนครก็คือเป็นเมืองหลวงของกัญชา ที่ราชมงคลสกลนคร ราชมงคลอีสานนะครับโทษทีครับ ราชมงคลอีสานนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ที่กระจายตัวอยู่ ทุก โซนของภาคอีสาน อย่างเช่นสกลนครนะครับ เราเกิดการปลูกแล้วเป็นต้นแบบมหาศาลเลยนะครับ แล้วก็เรากำลังสร้างแปลงปลูกร่วมกับวิสาหกิจชุมชน แล้วเอาวิสาหกิจชุมชนมาพัฒนาการปลูกร่วมกับเรา โดยไม่ต้องให้วิสาหกิจชุมชนนั้นได้ลงทุนนะครับ เข้ามาปลูกกับมหาลัย ก่อนจะมาปลูกท่านต้องมาอบรมกับมหาวิทยาลัยก่อนมา up skill re skill เพิ่มความรู้ แล้วเราก็จะคัดเพื่อที่จะจ้างงานให้วิสาหกิจชุมชน และวิสาหกิจชุมชนที่มาลงชื่อร่วมนะครับ โดยผ่านการคัดเลือกจากหน่วยงานร่วมกันในจังหวัดนั้นๆ เราก็สามารถที่จะ แบ่งปันผลกำไรคืนไปให้กับวิสาหกิจชุมชนด้วย ท่านจะได้ทั้งค่าจ้าง ท่านได้ทั้งค่า license ที่ท่านเอามาร่วมปลูกกับมหาวิทยาลัยนะครับ นี่คือโมเดลที่จะสร้างกันนครขึ้นมาของราชมงคลอีสานเรา เพราะฉะนั้นจากสกลนครเราก็จะย้ายมาขยายมาที่นครราชสีมา นะครับ นครราชสีมานี้ผมมองหนึ่งเรื่องของว่าเป็น cannabis center ได้ในส่วนของการพัฒนาได้ครบวงจรในโรงเรือนระดับ indoor นะครับ แล้วเราก็จะมีโซน ที่จะจัดเรื่องของการสกัดสารสำคัญเป็นเครื่องสกัดที่จะดูแลนะครับภาคอีสานตอนล่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น นครราชสีมาเองเราวางแผนไว้ 2 พื้นที่ด้วยกัน พื้นที่แรกเป็นพื้นที่นะครับอุตสาหกรรมชุนหวันที่ นิคมอุตสาหกรรมสุรนารีนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ของมหาวิทยาลัย ที่จะปลูกแบบ indoor และพัฒนา สายพันธุ์ลูกผสม ที่มีคุณสมบัติในทางเป็นยานะครับที่เกิดจากสายพันธุ์ไทยเรานี่แหละ ผสมกับสายพันธุ์ต่างประเทศ แล้วสามารถที่จะมีโรงงานสกัด แล้วก็สามารถที่จะ นำไปนะครับ เป็นสารสกัดที่เข้าสู่อุตสาหกรรมยาแผนปัจจุบันได้ อันนี้คือสิ่งที่เราวางรถแมพไว้และกำลังจะเกิดในเร็ววันนี้ และอีกโซนหนึ่งที่เรากำลังจะดำเนินการนะครับ ซึ่งตอนนี้ก่อสร้างนะครับ ก็คือศูนย์หนองระเวียงของเรา ที่จะเกิดแปลงกัญชงนะครับ แปลงกัญชงต้นแบบนะครับ ที่จะ พัฒนาเป็นทั้งสายพันธุ์ไทยและสายพันธุ์ต่างประเทศนะครับ แล้วก็ทั้งเอารูปแบบของเส้นใย รูปแบบของสารสกัด CBD นะครับ ทั้งในรูปแบบของช่อดอกนะครับ แล้วก็เรื่องของสาร สกัดที่เป็น oil จาก เมล็ดนะครับ จาก seed hemp นะครับ เพราะตรงนี้เราก็จะเข้าสู่อุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ รวมทั้งอุตสาหกรรมเส้นใยด้วยนะครับ ถัดจาก นครราชสีมาเราก็จะไปที่สุรินทร์นะครับ ที่สุรินทร์ก็จะเกิดเหมือนกันนะครับ ทั้งแปลงกัญชงและแปลงกัญชาด้วยเช่นกัน สุรินทร์โดยฐานเดิมนะครับ จะเป็นคลัสเตอร์เกษตรอินทรีย์ เพราะฉะนั้นเราสามารถพัฒนาสมุนไพรอินทรีย์นี้เข้ามาร่วมกระบวนการเป็นสารสกัดเป็นสารสำคัญนะครับ ใช้ในอุตสาหกรรม เพื่อสุขภาพได้อีกมหาศาลเลย แล้วก็มีแปลงกัญชากับกัญชงอินทรีย์ที่เรากำลังจะโปรโมทที่สุรินทร์นะครับ ซึ่งสุรินทร์นี้ก็เป็นพื้นที่ของมหาวิทยาลัยด้วยเช่นกัน และเราก็จะกำลังดำเนินการอีกพื้นที่หนึ่งก็คือวิเขตร้อยเอ็ดณทุ่งกุลาร้องไห้ ซึ่งวิเขตนี้เป็นวิเขตใหม่ที่ท่านรัฐมนตรี ให้ความสำคัญมากๆ มีมติครม.ที่ตั้งให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเขตเศรษฐกิจพอเพียง เราก็นำพืชกัญชงกัญชาซึ่งเป็นเศรษฐกิจรวมทั้งสมุนไพร นะครับ ไปปลูกในพื้นที่ที่ให้เกษตรกรเข้ามาสามารถเรียนรู้และใช้ประโยชน์ และมาร่วมปลูกกับมหาวิทยาลัยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยวิสาหกิจชุมชนก็จะสามารถเข้ามาทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัย นะครับ ด้วยเช่นกันในพื้นที่ ร้อยเอ็ดเนี่ย เกือบ 2,000 ไร่นะครับ แล้วขยับมาอีกที่หนึ่งที่ของเรามีวิเขตอยู่คือ วิเขตขอนแก่น วิเขตขอนแก่นตอนนี้นะครับ เราได้งบประมาณในการก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นโรงงานสกัดนะครับ สารสำคัญจากกัญชง ไม่ว่าจะเป็นตัวระบบโรงเรือนอนุบาล โรงเรือนปลูกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เรามีทั้งรูปแบบการปลูกแบบ greenhouse แล้วก็ outdoor ที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ตอนนี้นะครับ ที่ขอนแก่นนี้น่าจะหนักไปที่เรื่องของกัญชง เพราะว่า ต้นทางที่เขาดำเนินการมาแล้วงบประมาณที่ได้มาพัฒนาไปค่อนข้างจะเยอะด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็มีอุตสาหกรรมหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเข้าสู่อุตสาหกรรมสิ่งทอได้ เพราะว่าที่ขอนแก่นก็มีวิศวกรรมที่เขาทำเรื่องของเครื่องเส้นใยแล้วก็ประกอบกับที่ สุรินทร์นะฮะมีสาขาวิชาสิ่งทอด้วย เพราะสุรินทร์ทำเรื่องไหมมาพอสมควร แล้วตอนนี้ผมกำลังจะทำให้เรื่องเฮมหรือเส้นใยของกัญชงเนี่ยร่วมกับเส้นใยของไหม นะครับแม้กระทั่งที่สกลนครเองเราทำเรื่องของฝ้ายธรรมชาติที่เอามาย้อมคราม แล้วเราใช้ฝ้ายธรรมชาตินี้ไปผสมกับนะครับฝ้ายอีสานเรานะครับไปผสมกับเส้นใยกัญชง แล้วทอออกมาแล้วเอามาย้อมครามปรากฏว่าสีสวยมาก เพราะฉะนั้นแต่ทุกที่เรามีอัตลักษณ์หมดเลยนะครับที่จะเข้าสู่ อุตสาหกรรมของเส้นใยด้วยกัญชงเอาไปผสมกับ นะครับไม่ว่าจะเป็นไหมหรือฝ้ายธรรมชาตินะครับทีนี้ ก็คงจะให้สุรินทร์เป็นแกนนำเรื่องของเส้นใยเพราะเขามีสาขาวิชาสิ่งทอแล้วมีการผลิตเด็กระดับปริญญาตรีออกไปหลายรุ่นแล้วนะครับเพราะนี่คือความหลากหลายของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน แล้วเราก็ใช้กลุ่มวิศวะเข้ามาทำเรื่องของเครื่องมือที่จะทำ particle board ทำเป็นชิ้นส่วนของ automation ทำชิ้นส่วนของอากาศยานแล้วเรามีนะครับระบบอากาศยานแล้วก็ระบบรางเป็นหลักสูตรของมทรอีสานด้วย เพราะฉะนั้นรวมแล้วคลัสเตอร์ของมทรอีสานที่จะตอบรับ ผลกระทบของประเทศนี้ค่อนข้างจะมหาศาล นะครับเพราะฉะนั้นคลัสเตอร์ที่หลักๆเลย Food and Health เนี่ยเราเข้ามาเล่นเรื่องของกัญชงกัญชาเต็มรูปแบบ แล้วเรื่องของกัญชงผมขออนุญาตเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งตอนนี้ เรามีความสัมพันธ์ก็คือมีความร่วมมือกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนนะครับ ซึ่งเราพัฒนางานวิจัยหลายๆด้านร่วมกันมาพอสมควรและตอนนี้เรามาจับมือกันอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของกัญชงและเรื่องของกัญชา กัญชาเราเป็น lead นะครับแต่กัญชงเนี่ย สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงเป็น lead ให้เรา เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาพัฒนาสายพันธุ์เส้นใยมาก็จะเอามาทดสอบการปลูกจากภาคเหนือมาปลูกที่ภาคอีสานก็คือที่มทรอีสาน แล้วถ้าเขาตอนนี้เขาพัฒนาสายพันธุ์อีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่า RPF 567 ก็เป็นสายพันธุ์ที่มี CBD สูงเราก็จะเอามาพัฒนาแล้วผสมพันธุ์กับสายพันธุ์ต่างประเทศแล้วสร้างสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาที่เป็น CBD สูงและมีความทนทานในภาคอีสาน นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังก่อสร้างในเรื่องของ ห้องปรับปรุงพันธุ์ นะครับสายพันธุ์กัญชงของเรา นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ากัญชงและกัญชาเรามีความพร้อมในการพัฒนานะครับเศรษฐกิจของภาคอีสาน แล้วผมก็ยังเชื่อมโยงไปที่เศรษฐกิจของภาคเหนือเรามีความร่วมมือกับหลายมหาวิทยาลัยอย่างเช่นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่จะทำ ร่วมกันแบบครบวงจรเพราะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะมีคณะเภสัชกร คณะเภสัชนะครับเภสัชศาสตร์แล้วก็ยังมี คณะแพทยศาสตร์ ซึ่งจะมาต่อเต็มนะครับต่อเติมให้กับมทรอีสานได้อย่างสมบูรณ์แบบนี่คือความร่วมมือกันนะครับและต่อไปเนี่ยผมทำงานนะครับด้วย3ฝ่ายด้วยกัน 1. พี่น้องเกษตรกรที่มาในรูปของวิสาหกิจชุมชนหรือสหกรณ์ 2นะครับในรูปแบบของมหาวิทยาลัยที่เป็นเครือข่ายของเราหรือหน่วยงานของภาครัฐที่จะมาเป็น connection เครือข่ายของเรา 3 ก็คือภาคเอกชนครับ ที่เราจะต้องเอาเขาเข้ามาเติมเต็มแล้วสร้างให้เกิดเป็นธุรกิจของประเทศโดยครบวงจร เพราะเรา3ส่วนนี้เราก็ต้องเดินไปด้วยกัน นะครับและพัฒนาไปด้วยกันตามโมเดลของมทรอีสาน ซึ่งผมวางไว้แล้วว่าต้นทางกลางทางปลายทางกัญชงเป็นยังไง ต้นทางกลางทางกลางทางกัญชาเป็นยังไง แล้วใครจะเข้ามาร่วมได้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็นี่คือสิ่งที่มหาวิทยาลัยได้พัฒนามา 2 ปีกว่าๆซึ่งผมคิดว่าเกิดความคุ้มค่าในสิ่งที่เราได้รับมาตรฐานทั้งเรื่องสายพันธุ์นะครับ เรื่องของสารสกัด ที่เราจะมีconnection โรงงานสกัดได้เป็นทั้งระดับ EU GMP ด้วยนะครับ ระดับโรงงานแปรรูปที่สามารถทำ OEM ให้กับพี่น้องเกษตรกร หรือวิสาหกิจชุมชนหรือ SME ที่เป็นระดับ GMP WHO และ GMP PICS นี่คือสิ่งที่อยากจะให้นะครับเกิดขึ้นในประเทศไทย และสุดท้ายเราก็ต้องไปสู่เรื่องของสุขภาพ เรื่องของ Health and Wellness Tourism ที่จะต้องสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับประเทศ ทั้งกัญชาและกัญชงนะครับ และผมขอนำเรียนอย่างนี้ สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะครับนำโดยท่านศาสตราจารย์พิเศษ ดรสุรเกียรติเสถียรไทย ท่านได้มองเห็นนะครับ ท่านมีวิสัยทัศน์นะครับที่กว้างไกล ท่านได้จัดตั้งสถาบันวิจัยและพัฒนากัญชากัญชงและสมุนไพรแห่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานขึ้นมา สถาบันแห่งนี้ก็จะเป็นสถาบันที่สามารถที่จะไปทำงานให้เกิดสิ่งต่างๆ ที่ผมได้พูดมานะครับ แล้วก็ไปต่อจิ๊กซอว์ทุกภาพของหน่วยงานทุกภาพของ connection ให้เกิดขึ้นเป็นภาพของการพัฒนาเชิงธุรกิจ ให้กัญชาและกัญชงเป็นพืชเศรษฐกิจโดยแท้จริงนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนข้อมูลความเบื้องต้นที่เราได้ตั้งใจและเราได้พัฒนาที่อยากจะให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงครับ
สำหรับกลุ่มวิสาหกิจที่มีความประสงค์ต้องการปลูกกัญชงและกัญชา สามารถเข้ามาขอคำแนะนำจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน เนื่องจากก่อนปลูกกัญชงและกัญชาต้องมีผู้รับซื้อ และควรปลูกเพื่อใช้งานทางการแพทย์ โดยทางมหาวิทยาลัยจะให้คำแนะนำต่อวิสาหกิจชุมชน เรื่องการวางแผนงาน เพื่อพัฒนาการใช้พืชกัญชาและกัญชงอย่างเป็นระบบ และพร้อมส่งเสริมเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และประชาชนให้มีองค์ความรู้ และสามารถต่อยอดสู่การสร้างรายได้ด้วยตนเอง นอกจากนั้น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ยังได้มีการประสานความร่วมมือภาคเอกชน และสถาบันการศึกษา เพื่อสร้างคลัสเตอร์วิจัย เพิ่มมูลค่ากัญชงกัญชา ครอบคลุมตั้งแต่การพัฒนาสายพันธุ์ ส่งเสริมการปลูกในชุมชน สกัดสารสำคัญจนถึงการพัฒนาเป็นยา โดยเริ่มตั้งแต่การปลูก การพัฒนาพันธุ์คุณภาพ ให้มีปริมาณสารสำคัญสูง การสกัดกลั่นสารสำคัญ การสร้างมาตรฐานการผลิต เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ และสาธารณสุข ต่อยอดการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และแปรรูปพืชสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ และผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่สามารถนำไปผลิตเพื่อจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ได้ ให้ประชาชนเข้าถึงกัญชงและกัญชาได้อย่างปลอดภัย เพื่อการพัฒนางานวิจัยและนวัตกรรมนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาชุมชน และสังคมให้มีความเจริญอย่างยั่งยืน